សួស្តី
สวัสดีค่ะ วันนี้สนุกกับภาษาเขมรจะพากันไปท่องเที่ยวที่ตลาด
ตลาดค่ะ
ปอยเป็ดใช่ไหม
ปอยเป็ดก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วมีที่ไหนอะ
หรือจะไปที่ปราสาทธมทำไมกลางเมืองพนมเปญเลย
ปราสาทธมทำไมที่กลางเมืองพนมเปญนะคะ ในคำศัพท์ถ้าหากว่าเราไปตลาดแน่นอนต้องมีการต่อราคา
ซื้อของลดราคา
แพงไหมอะไรไหมยังไงไหม
วิธีการก็คือ
เออ
ขอลดไปก่อน
นั่นแหละคำที่เราต้องจำเพราะฉะนั้นไปดูคำจากอาจารย์เล็กกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ไปเจอกันที่ตลาดนะคะ เราไปซื้อของในตลาดกันเถอะ นะคำว่า ซื้อภาษาเขมรพูดว่า ติ่ง ติ่ง ขาย พูดว่า ลัว ลัว ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ทลายปนมาน ทลายปนมาน แพงมาก แพงมาก ทลายนะ ทลายนะ แล้วถ้าถูกมากล่ะคะ ถูกมาก ทอกนะ ทอกนะ ช่วยลดราคาให้หน่อย ลดราคา พูดว่า ចុះថ្លៃ ចុះថ្លៃ คำต่อไปนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร មិនអីទេ មិនអីទេ แล้วถ้าตกลงรับสินค้าล่ะคะ ตกลง เอาก็เอา ในภาษากัมพูชาพูดว่า โอเค โยกโย โอเค โยกโย
เป็นไงบ้างนะคะพี่เล็กขาเพราะว่าวันนี้เราได้คำที่ถ้าหากว่าเราไปตลาดที่
ช้อปปิ้งได้แล้วสิคะ
ปอยเป็ดแล้วก็ต่อราคาได้แล้ว
ចុះថ្លៃ
แปลว่า
ลดราคา
ลดอีกหน่อยลดอีกหน่อย
ចុះថ្លៃទៀត
จอทลายเตี้ยดคือลดมาอีกเตี้ยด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 
อีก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 
จอทลายเตี้ยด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 ให้มันจอทลายไปเลยอันนี้คือคำง่ายๆนะคะที่เราสนุกสนานกันกับภาษาเขมรที่โอ้โหส่วนอาเซียนเอามาฝากกันนะคะเพราะฉะนั้นยังมีภาษาเขมรสนุกๆกว่านี้อีกติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ใช่ จุมเรียบเลีย
บ๊ายบาย